มาแล้วนะคะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้ป่านะคะ ชื่อว่าดอก เออ Vitsippor นะคะ Vitsippor นะคะนี่เลยนะคะ มาแล้วนะคะ ดอกไม้นะคะ ดอก Vitsippor นะคะ มาตามหลัง blåsippor มา เออสองอาทิตย์นะคะ ตอนนี้ ออกดอกแล้วนะคะ เต็มทุ่งเลยนะเอ้ยเต็มป่าเลยนะคะ จะสีขาว แต่ก็ยังไม่บานเต็มที่เพราะอากาศวันนี้ ค่อนข้างจะ ไม่ร้อนเท่าที่ควรนะ เห็นไหมคะมันออกตามป่านะคะ เป็นดอกไม้ป่านะคะ เป็นดอกไม้ธรรมชาติ ที่มากับฤดูใบไม้ผลินะคะ เราจะไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่าดอกมันเป็นยังไง นี่เลยนะคะ ค่อนข้างจะมีเกสรเยอะข้างในนะคะ ก็สวยงามตาม ธรรมชาติดอกไม้ป่านะคะ นี่นะคะ